การเกิดลักษณะการเกิดได้แบ่งไว้กี่ประเภท เมื่อวานกี่ประเภทอ้าวเมื่อวานสามประเภทมีอะไรบ้าง
หินตะกอนหินแปร
อืม อ่าทั้งสามหินนะคะเมื่อวานนี้ได้อธิบายไปแล้วอ้าวหินตะกอนเกิดจากอะไร
การแข็งตัว
อืมอยู่ในสมุดค่ะที่จดเมื่อวานนี้
และเชื่อมประสานตะกอนในแอ่งสะสมตะกอน
อ่าแล้วหินตะกอนคือ
หินกรวด หินทรายหินปูน
อ่าแล้วหินแปรล่ะคะ
หินแปรหินไหน หิน
เกิดจากอะไรคะหินแปรเกิดจากอะไร
การแปรสภาพของหิน
เอาการแปรสภาพของหินอัคนีใช่ไหมคะเมื่อวานเราบอกว่าเราบอกว่าครูให้ยกตัวอย่างหินนะคะเราให้ยกครูให้ยกตัวอย่างหินว่าเรารู้จักหินอะไรบ้างอ่าที่เพื่อนบอกมีทั้งหินกรวดหินมนหินขาวหินแดงวันนี้คุณครูมีหิน นะคะคุณครูมีหินเนี่ยอยู่ในถุงเนี่ยเก็บมาในทุกๆที่ของโรงเรียนเรานี่แหละ อ่าครูปนปนกันมาเดี๋ยวครูจะให้แต่ละกลุ่มลองแยกประเภทดูว่าหินที่ครูนำมาให้ หินที่ครูนำมาให้เนี่ยนักเรียนจะแยกเองได้กี่ประเภท นะคะ ให้นะคะ หินที่เอาให้นี้มันแบ่งมันได้กี่ประเภทในความคิดของนักเรียน อ่าลองแยกดูก่อนนะคะว่าหินที่มีเนี่ยนักเรียนสามารถแบ่งได้กี่ประเภทนะคะ อ่ามาลองดูนะคะ อ่า อ่าลองแบ่งสิคะว่า หินที่ครูเอาให้ในกลองของเราเนี่ยที่อยู่ในกลองเนี่ยนักเรียนจะแบ่งหินออกได้เป็นกี่ประเภทนะคะ ลองดูซิ
ตัวนี้เพชร
เราจะแบ่งแยกเขาได้ไหมว่าเขา แบ่งออกเป็นกี่ประเภท อ่ะลองลองสิคะ เมื่อวานเราเรียนไปแล้วนะคะเราแบ่งแยกหินออกไปลองดูซิว่าถ้าสมมติว่าเราจะแบ่งแยกของชนิดของหินเนี่ยนักเรียนจะสามารถแยกหินได้ออกเป็นกี่ประเภทในที่ครูให้ อ่ะดูซิ สองประเภทอ่ะกลุ่มนี้อ่ะแยกค่ะ คิดว่าจะได้กี่ประเภท อ่าไหนลองดูซิ
หัวแม่
สามครับ
ไหนลองแยกเป็นกลุ่มสิครับ อ่าเหมือนกันไหม
เหมือนกันครับ เออคือจะมีอันแดงๆอยู่
นี่
ดูดีๆนะเอาให้ครบนะตัวนี้หินอะไร
นะครับ
แดง
อ่าตัวนี้หินอะไรที่ครูอ่าใช่หินลูกรัง
หินลูกรัง หินหินปูนหินหินดำ
หินหินใส
อ่าตัวนี้อ่า
หินใต้
ตัวนี้อ่าเขาแยกออกไปหินทรายใช่ไหมครับไอ้นี่อะไรครับ
หิน
ไอ้นี่อะไร
หินหินเกียน
โอ้
ดูดีๆดูดีหินอะไร
หิน
เมื่อวานเนี่ย
หินทราย
ตัวนี้ อ่า หินทราย แต่ตัวนี้เรียกว่าหินอะไร นอกจากหินทรายแล้ว
หิน
เป็นหินตะกอนน่ะ หินอะไรคะ
หินพับ
ไม่ทำนี้
หิน
ไม่ใช่
เดีย
เออ นี่เหมือนนะบอกหินกรวดมน เพราะว่ามันอยู่ในไหนดูสภาพมัน ผิวเรียบใช่ไหมคะ แสดงว่ามันต้องผ่านการมีอะไรก่อน
ว่า
มีน้ำน้ำมาพัด
ทองน้ำ
ใช่ มีน้ำมันจะพัด มันจะเป็นดิน มันจะเป็นหินแถวลำธารพวกนี้ อ่ะกลุ่มนี้ได้กี่ชนิด อ่ะกลุ่มนั้นนะ กลุ่มนั้นเขาแบ่งหินได้สามชนิด อ่ะกลุ่มนี้ได้กี่ชนิด
สี่
อ่ะมีอะไรบ้างคะ
จะตีเลย
อ่า หินลูกรัง หินอะไรอีก หินทรายไหนคะหินทราย
น้ำกัน
อ่า อะไรอีกคะ
หิน
หินตะกอน หินอะไรอีก หินตะกอนมีไหมเอ่ย ไอ้นี่หลายๆชนิดของหินตะกอนมันคือหินอะไรคะตัวนี้
เรียน
นี่ดูดูดูที่จดเมื่อวานนี่หินอะไรคะนี่
แต่
นะนี่มันอยู่ในนี้หินอะไร ดูชนิดของหินสิตอนนี้เราบอกว่าตัวนี้เป็นหินตะกอนแสดงว่าตัวนี้ชื่อว่าอะไรหินอะไรคะ
ในปากกับแดงตัว
หินอะไร
หน้าปากกาแดงนี่
หินอะไรคะ
แม่งานไปเลย
ตัวนี้นี่เห็นไหม นี่ลักษณะของหินหินตะกอนนักเรียนดูนะภาพนี้นะไม่ใช่ดูหินก้อนนี้
นี่นี่มันถ่ายนี้
นักเรียนดูหินก้อนนี้ ลักษณะมันจะไม่เหมือนหินก้อนอื่นๆตรงไหนคะ
ต้องดู
มันเป็นยังไงครับ
กูกัน
ภูขาครับ
ขรุขระอ่าครับไม่ใช่ดู มันเป็นอะไรอ่ะกลุ่มนี้มันเป็นยังไงคะ
มีรอยบาดครับ
เป็นรูอ่ะกลุ่มนี้ดูมันพิเศษยังไงตัวนี้
มีรอยบาด
เป็นรู อ่า ดูดีๆมันเป็นยังไง
มีมนรอยแตก
ปวดแขน
อ่ามันเป็นรอยแตก
เก็บได้
และมันเป็นชั้น เห็นไหมลูก เนี่ยมันเป็นชั้นเป็นชั้น ตรงนี้เรียกว่าหินกรวดมนนะคะ อ่ากลุ่มนี้แบ่งออกได้กี่ประเภท
สีสี
สามอ่า หินทำสามกองสามประเภทมีหินอะไรบ้าง ตัวนี้หินอะไรคะ
ปวดแขนหมดเลย
หินอะไร อ่านักเรียนบอกหินปูนไม่เป็นไร เดี๋ยวครูจะให้ดูตัวอย่างนะ ครูจะมีตัวอย่างหินแล้วเดี๋ยวเราแยกเองอีกครั้งหนึ่งไอ้นี่หินนักเรียนคิดว่าเป็นหินทรายไอ้นี่หิน กรวดมนใช่ไหมคะ อ่ะกลุ่มนี้ กลุ่มนี้แยกเป็นกี่ประเภท
สองประเภท
สองประเภทมีอะไรบ้างคะ
หินกรวด
อ่าหินกรวดมนกับหิน หินปูน อ่าตอนนี้คุณครูมีหินให้เราเป็นหินที่เราเก็บมาภายในโรงเรียนของเรานี่แหละนะคะ จากนั้นเรามาดู อ่าครูมีรูปให้ดูนะคะ ครูมีรูปให้ดู นักเรียนดูว่า ในหินที่นักเรียนมีเนี่ยมันเหมือนตัวไหน มันเหมือนตัวไหนบ้างคะลองดูนะ อ่ามันเหมือนตัวไหนคะ
ไหน
เหมือนตัวไหน
เนาะ
เหมือนตัวไหนลูก
อุ้ยนี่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 คือตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้เดียว
อ่าเหมือนตัวไหนแยกเลยนะคะแยกเลย
ตัวนี้ที่นำตัวนี้
อ่า
เนี่ย นี่ที่นี่ เออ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 เนี่ย ตัวนี้มันจะเดี่ยง
โอ้ข่าวอ่ะ
เนี่ย
เกี่ยวกับ
ขาตัวนี้มันขาเหนียว
สี
ขาวดำ พื้นผิวเรียบเป็นชั้น สองมีสีเหลืองส้มผิวเรียบไม่เป็นชั้น สาม มีสีเหลืองขาวผิวเรียบมีสันตามผิว หินที่สี่
แบน เรียบขรุขระนิดๆมีขนาดใหญ่ หินที่สองมีสีขาวมีรูปร่างแบนมีผิวเรียบขรุขระนิดๆมีขนาดเล็ก หินที่สามสีดำมีรูปร่างเป็นเหลี่ยม
วันนี้ว่าการทดลองตัวนี้นะคะเป็นการทดลองการจำแนกหินนะคะซึ่งนักเรียนสามารถจำแนกได้โดยดูจากอะไรคะหนึ่งคือ ดูอะไร ดูสีอ่าอันที่สองดูอะไรคะ
พื้นผิว
อ่าดูผิว อันที่สาม
เรียบครับ
อ่าความเรียบนะคะอันที่สี่ ขนาดอะไรอีกลูก
ความ ชั้น
อ่าชั้นของ
หนาแน่นครับ
อ่าความหนาแน่นแล้วก็อะไร
รอยที่
ที่มีเครื่องชั่งรอยที่เกิด
มวลครับ
อ่ามวลนะคะเสร็จแล้วเรามาดูหินค่ะสรุปหินที่เราดูในนั้น หมายเลขสองตัวนี้อ่าสมมติตัวนี้หมายเลขสองตัวนี้คือหินชนวนหินชนวนมันคือหินอัคนีหินตะกอนหรือหินแปร จำได้ไหมเอาดูสิ สรุปแล้ว
หินแปรค่ะ
อ่าหินแปรใช่ไหมคะหินแปรต่อไปหินหมายเลขสามหินอะไรเอ่ย หินทราย
หินทราย
หินทรายคือหิน
หินตะกอน
หินตะกอนนะคะอ่าหมายเลข อ่าหมายเลขหกหินแกรนิต
หินอัคนี
หินอาคานีอ่าดูดูลักษณะพิเศษเพื่อนบอกว่าเมื่อกี้หินแกรนิต อ่ามันมีอะไรเอ่ย อ่ามันมีประกายแวววาวอยู่ในนี้ใช่ไหมคะเขาจึงชอบนำเอาหินแกรนิตไปใช้เป็น วัสดุในการก่อสร้างในการทำผนังในการเคยเห็นไหมคะในวัด อ่าในวัดเขาจะชอบเอาหินแกรนิตนี่แหละไปทำผนังบ้างไปทำพื้นบ้างตรงนี้เราก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนว่าหินแต่ละชนิดมันมีประโยชน์อย่างไรอ่าเหมือนเมื่อวานที่บอกหินชนวน หินชนวนเอามาทำอะไรเอ่ย
ลับมี
อ่าแล้วมีอะไรอีกเอามาทำเป็น สมัยก่อน สมัยก่อนคนโบราณเขาใช้หินชนวนตรงนี้ทำเป็นกระดานชนวนในการเรียนแทนอะไรเอ่ยแทนสมุดนั่นเองนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาดูว่าหินมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะอ่าวันนี้พอแค่นี้ค่ะ